อันนี้แบ่งแล้วก็
สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน วันนี้เรามารับประทานอะไรวะ
จะฮ้อนจะฮ้อนหมู
แจ่วฮ้อน มีปลาด้วย
<laughs> เจียวฮ้อนรวมไม่ปาก
เขาทำไมเขาเรียกแจ่วฮ้อนเพราะรู้ไหมเพราะว่ามันร้อน คนอีสานเขาเรียกว่าฮ้อน มีมีผักขมมานะกินแล้วจะได้ไม่โง่ อืม
โหระพากินแล้วจะได้ไม่จืดชืด
โหโหโหระพา แล้วก็มีวุ้นเส้น มีนี่นี่ผักขม มีปลา มีหมู อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
แง่ลูกชิ้น
อันนี้น้ำจิ้มแจ่ว
ลูกชิ้นห้อมราคา
นี่มีลูกชิ้นปลาด้วยไม่พอ
ขึ้นมีแค่นี้
ในตู้เย็นยังมีอีกอย่างงก
โอเคจักละตะกะไม่ใช่ว่างกอย่าตะกะ
มีเต้าหู้ เออ แล้วก็มีน้ำจิ้มของญี่ปุ่นนะ <coughs> กินปลาเยอะๆจะได้ไม่โง่ ได้ยินบ่หูน่ะ
กินมาตั้งแต่เกิด
อืมฮะ กินแล้วจะได้ไม่งี่เง่า กินให้อิ่มนอนให้หลับ จะได้ไม่พูดมาก ไม่ได้แพร่มไม่ต้องแพร่ม
กระทบกระเทือน
จะแพร่มหลาย
กระทบกระเทือนใคร
อืมหมันไส้คน กูละงึดหลายงึดหลาย อย่าให้กูว่าได้เด้อ คอยก็มีปากเด้อ
ยังเหรอไปถึงแตนตอดเท่าไหร่มาอีก
ฮะ
ไปถึงไปโดนแตนตอนไหนตอดมาอีก
มันต่อยพี่ทุกวัน อืม นี่นะทุกคนมากินแจ่วฮ้อนด้วยกันนะ
นั่น
กินแค่สองคนค่ะ เพราะไม่มีไม่มีใครครบ น่าสงสารจังเลยแค่นี้ก่อนเด้อ
นี่ ใจน่าเกลียดนะเนี่ย
อืม